ครับผมจะถ่ายทำ คลิปวีโอ ปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ให้ชมก่อนพิมพ์ตะพาบใหญ่นะครับ ดูกันก่อนนะครับ ดูแขนดูมือก่อนนะครับ มือจะไม่มีนิ้วนะครับจะติดกับหัวไปเลยนะครับ แขนจะไม่เท่ากันนะครับแขนซ้ายกับแขนขวาดูเอาเองนะครับบอกว่าไม่เท่ากันนะครับ ดูเองนะครับไม่เท่ากันนะครับ แล้วขา พิมพ์ใส่บึก จุนใหญ่นะครับ ตัวนี้ทะเลาะออกแล้วนะครับลอกออกแล้วหลุดออกนะครับ ขานี่ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับขานี่จะขึ้นมาอย่างนี้มีฐานรองรับด้วยนะครับ เป็นพิมพ์ตะพาบใหญ่ ของหลวงพ่อทองสุขวัด สะพานสูงนะครับ ดูครับด้านหลัง เก่ามากนะครับ รุ่นแรกนะครับ2495นะครับ แท้เลยนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ลงรักนะครับเหนียวผงลงรัก รักออก จะหมดแล้วนะครับ รอยประกบนะครับ พิมพ์ประกบหน้าหลังนะครับ คาบออกนะครับ แท้เลยนะครับ พิมพ์ตะพาบใหญ่นะครับ ไม่ใหม่เหมือนกับของเซียนนะครับ ดูลักสมัยก่อนที่ครับ ดูลักนะครับ ดูลัก ถลอกออกนะครับ ดูลักถลอกออกนะครับเห็นไหมนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เดียดไปนะครับเดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อน นะครับดูด้านหลังไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แท้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ2495นะครับ ดำเหมือนกับเหล็กไหลเลยนะครับ ดูถลอกตรงไหนถลอกก็ดูเลยนะครับ หลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูง ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ดูทีครับ เก่ามากที่สุดเลยนะครับ ไม่ใช่ใหม่ๆไม่ใช่ สวยๆเหมือนกับที่เขาทำทุกวันเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ผมทวนทอง101 101นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ นะครับ 0809896531 นะครับ ดูก่อนนะครับ นะครับดูกันจะๆเลยนะครับ สวยไหมครับ รุ่นเก่าแท้ๆจะ ตัวนี้จะไม่เข้ามาแรงนะครับไม่เข้ามาแบบนี้นะครับไม่วงเข้ามาไม่อย่างนี้นะครับ ไม่เข้าลึกนะครับ แขนก็อยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ลึกนะครับ อย่างนี้ นะครับมือก็ไม่มีนิ้วนะครับจะกบอย่างนี้เลยนะครับ นะครับลองดูด้านหลังดีครับ ดูด้านหลังนะครับหลังต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ลักเคลื่อนเลียไป หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ ถ้าชอบใจก็ โทรได้เลยนะครับขอบคุณครับ เฮงๆนะครับ